About the map?
We got a huge map.
You want to explain where are we going tomorrow?
Oh!
ไหน เปิด map ก่อน โอเค
This is the Thailand map.
โอเค กับ
Can you hold this part?
กลางเลย แล้วบอกแม่สิว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
Today we are in Thailand.
อ่าฮะ อ่ะ ตอน นี้เราอยู่ที่ไหนนะ
This is the
จังหวัดอะไรคะ
Krabi.
กระบี่อยู่ตรงไหน
I kind of don't know, but it's all Thai.
หาสิกระบี่อยู่ ตรงไหนนะ ตรงนี้เปล่านี่แถวนี้เจอไหม
นี่
โอเค เจอแล้วใช่ไหมกระบี่ โอเค แล้วเราจะไปที่ไหนคะ
นี่
นี่คือกระบี่เราจะไปที่ไหนคะ
Bangkok มันไกลมากดู
ใช่ ไกลมาก ใช่ รู้ไหมมันกี่กิโลเมตร 1,600 กิโลเมตรเลย
เมื่อกี้แม่บอกว่าเห่า
ไม่บอก5ก็ไม่ใช่6อ่ะ เชียงใหม่อยู่ไหน
เชียงใหม่
เจอแล้วยังเชียงใหม่
นี่
ไม่ หนูอ่านมันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทย
เอ้า แล้วหนูรู้ได้ไงว่ากระบี่อยู่ไหน เชียงใหม่ ดูสิ เชียงใหม่อยู่ไหนนะ นี่ไง นี่เชียงใหม่มีภาษาอังกฤษด้วยลูก เห็นปะ เชียงใหม่เห็นไหม